เออ
เจอกับอารามบอยของขวัญใจของน้องปุ้ยโกตี
ฮะ
นะฮะดูครับจังหวะ
<laughs>
ภาพได้ประตูขึ้นนำดูครับพัตเตอร์เนี่ยไปเล่นชิ่งก่อนแล้วก็ได้บอลคืนมาครับแล้วนี่ครับก็ไหลต่อมาให้กับทางบาสฟูยิงจ่อๆเข้าไปครับ ดูภาพช้าครับประตูตีเสมอของอางรามบอยออของทางด็อกสตาร์ครับ นี่เหมือนจะสั้นเกินไปด้วยนั่นแหละครับสั้นเกินไปแล้วครับแล้วโดนชกไปยิงเรียบร้อยเลยครับมาเอาเลยครับเล่นสั้นกลายเป็นโดนซะอย่างนั้นครับเก่งชัชวานครับ เอาละครับอางรามบอยมาได้ประตูตีเสมอซะอย่างนั้นเลยครับไม่เสียลูกที่สามแล้วมาได้ตีเสมอครับ เจมมี่นี่จ่ายสวยมากเลยครับ เก่งไหนครับ
อ่าอะไรนะฮะ
เก่งไหนครับ
เก่งเมทัศน์ป่ะ
โอ้ยจังหวะนี้ครับมาอางรามบอยได้ประตูขึ้นนำครับโอ้โหคราวนี้เป็นทางด้านของบอลฟูผู้น้องยิงครับหลังจากที่บาสฟูผู้พี่เนี่ยยิงให้ทีมขึ้นนำหนึ่งศูนย์ตอนนี้บอลฟูผู้น้องครับยิงให้ทีมขึ้นนำเป็นสามประตูต่อสองครับ
อ่า
พี่เจี๊ยบมาแล้ว เจี๊ยบบอกเดี๋ยวโดน
อัลบั้มวัคซีนเจี๊ยบอ่ะอ้าว
เอาแล้วจังหวะนี้พลึกออกมาตัดบอลพลาดครับโอ้โหพลึกครับเล่นดีมาทั้งเกมจังหวะนี้มาพลาดง่ายๆแล้วโดนบอลฟูมายิงครับ เป็นลูกที่สองของบอลฟูใน เกมนี้ครับแล้วเป็นประตูที่สี่ให้กับทางอังรามบอยนำห่างเป็นสี่ประตูต่อสองบอกได้คำเดียวว่างานนี้สารแหน่ รอดยากครับ
ก็น่าจะหน้าแหกไป
น่าจะ
อีกครั้งอืม
โอ้ดูจากเอาจังหวะนี้ครับได้ประตูที่ห้าเลยครับ โอ้อารามบอยโต้ขึ้นมาครับ แล้วก็เป็นพระเอกครับภูมิรัตน์ยิงประตูที่ห้าให้กับอารามบอยครับ แล้วสำรองนี่มาเป็นสิบคนเลยนะครับ
เอาแล้วก็ขึ้นนำจนได้ครับก็อดซิลล่าหนึ่งต่อศูนย์
อ้าว กาซิโก้ โอ้
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย ไม่น่าเชื่อครับสิ่งมหัศจรรย์ของโลกได้เกิดขึ้นแล้ว คุณพระ
โอ้คุณพระด้วย
ไม่น่าเชื่อคุณพระพระเจ้าช่วยกล้วยทอดสิ่งที่โลกไม่เคยคิดว่ามันจะเกิดขึ้นมันได้เกิดขึ้นแล้วณบัดเดี๋ยวนี้ หอยกิติศักดิ์อุดมนาคมงประตูตีเสมอให้กับสารแหนเป็นหนึ่งหนึ่ง พี่หอยโอ้โหเบิ้ลมาจังหวะนี้ให้มาตูมก็มาตูมวิ่งเลยไปอ้าวแล้วโดนโต้มาแล้วยิงโอ้ยเข้าด้วยครับเป็นสองประตูต่อหนึ่งครับก็อดซิลล่าครับขึ้นนำอีกแล้วครับเดี่ยวครับหมากเตะโลกตะลึงครับ ยิงครับปาล์มแล้วลูกนี้เข้าด้วยครับ
เอา โอ้โห
โอ้โธยิงไปอย่างนั้นครับแต่จังหวะนี้เหมือนไซมอนจะพลาดด้วยครับ โอ้เป็นเดี่ยวหรือเปล่าครับที่ไม่เดี่ยวครับที่เปลี่ยนบอลเปลี่ยนบอลคนสุดท้ายครับให้บอลเข้าไปเป็นสามประตูต่อหนึ่งครับตามพี่หอยเบิ้ลให้กับมะตูมยิงเอาแล้วครับไล่มาเป็นสองประตูต่อสามสวยงามไม่น่าเชื่อครับ
มะตูมโอ้ยหน้านิ่งมากเลยอ่ะ
มะตูม มะตูมยิงไม่เท่าไหร่แต่คนที่จ่ายให้มะตูมยิงเนี่ย
ใคร
เป็นพี่หอย สารแหน่จะได้เตะมุมศักดิ์สิทธิ์แท่งทองกันไปเปิดนี่แกบอกขอแค่ที่สามไม่รู้จะได้หรือเปล่า จังหวะนี้เปิดโอ้โหแล้วยัดเข้าไปเอาครับได้ประตูตีเสมอเป็นสามประตูต่อสามมาร์คภูบดินทร์ครับ
อ้าว โอ้ สถิติของพี่หอยครับ
จากการ super assist ของศักดิ์สิทธิ์แท่งทองครับ
โอ้ไม่น่าเชื่อครับ
โอ้ย
เขากลับมาแล้วครับสาราแนครับ
มาไหนตอนนี้แกเหาะเหินเดินอากาศไปอ่ะอืมไม่เจริญให้รู้ไปคนอย่างนี้ยิงกันได้ยิงโอ้ยมันคนหรือเปล่ากิกกันในเนี่ย
กิกกันในโอ้โห ผมว่าถ้าจะมีย่อมนุษย์ก็ไอ้จันนี่แหละครับ
ครับ
โอ้ได้ยิงด้วยขวาเท้าไม่ถนัดด้วยนะครับกิกดันในครับ
ซัมเมอร์ฮิลลุยมาครับมาโดนดักเอาไว้ได้ครับ
กาแฟ โอ้โหเกรซหรือเปล่าเกรซครับ เกรซวรินทร์มีดึงหลอกด้วยเอาเข้าไปไอทีมนี้
ครับ
Happy Condo รัชดาสิบแปดนะครับ
แต่ว่าที่อร่อยกว่าลูกชิ้นปิ้งแน่ๆคือยูโรคาตะเค้ก
สุดยอดฮะนั้น
ลุยเข้ามาก็ได้สามศูนย์แล้วยิงไปชนเสาซ้ำเรียบร้อยครับ อะไรกันนี่
โอ
เล่นไม่กี่นาทีสามศูนย์
้
อือหือเอาครับลุยขึ้นมาครับ
ไปอีกแล้วทั้งก๊อฟทั้งกิก
โอ้ก็กิกเกรสเอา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 แล้วจังหวะนี้เรียบร้อยครับห้าศูนย์จนได้ครับดูมันเล่นกันโป๊บครับสุดท้ายเป็นโป๊บยิงเข้าไปครับสี่ศูนย์ครับของหักมาไปครับสี่ศูนย์ครับ
โอ้โห โอ้ยตาย ตาย โอ้มีปล่อยหลอกมีปล่อยข้ามมีวิ่งเติมมีชิ่งหนึ่งสองเอาเถอะครับใครจะเล่นก็เล่นเถอะครับ
เล่นกันเหมือนบอลอาชีพครับ
เอา
ภาพช้าประตูที่สี่นี่ครับ
ปั๊บ
นี่ครับจ่ายมาแล้วก็แปเหน่งๆเข้าไปเลยครับโป๊บ แล้วก็ไม่ค่อยสอนหนังสือหรอกแล้วก็เป็นพวกแบบ
โอ้
มิจฉาชีพโอ้โห
เอาเข้าไปก๊อฟเอ้ย
นี่นี่ว่าประตูผมทำไมว่าประตูผมเหลือกอล์ฟโมโห นั่นมันบทบาทในละครนี่ชีวิตจริงพวกผมเป็นพระเอกครับพระเอกจริงๆครับ
ตา
ยิงโอยิงสี่ห้าศูนย์แล้วครับโอ้ ดูครับกิกเนี่ยดูจังหวะนี้นอนอยู่แล้วครับยังแค่เกียร์แย่บอลลอดขาไปยงยิงประตูที่หกให้ทีมนะ
อ่า
แล้วจบครึ่งแรกพอดีครับโอ้โห
เอ อกี่ลูกแล้วครับเนี่ย
สตาร์ไรเดอร์ก็นำแฮงโอเวอร์อยู่หกประตูต่อหนึ่งครับ
สีนะ
สู้ตรงไหนครับครับ
<laughs> เอาละเอาละ
สู้ที่ตรงไหนครับ
อ่ะ ครับผม
อ่ะลุยเข้ามาพี่โจ๊กเกอร์ยิงเอาได้ซ้ำเอาได้บ้างเหมือนกัน
อ่า นี่ไง นี่ไง
อ่าได้ น้ำด้วยน้ำนะมิสเตอร์วอเตอร์
มิสเตอร์วอเตอร์เออ
โอ้โหเอาเลยครับตอนนี้เกมสูสีขึ้นมาแล้วครับ
เอา โป๊บอีกแล้ว
โอ้โป๊บโผล่มาแป๊บเดียวแกจากที่จะเสียประตูมายิงลูกที่เจ็ดให้กับทีมครับ มีซุดไปนั่งกับพื้นเหมือนกันนะกิกนะ จังหวะนี้ครับน้ำแล้วพีพัดยิงยัดเอาเข้าครับ
เออ
<coughs> โอ้ย
เออ
สะใจครับน้ำแล้วพีพัดเป็นประตูที่สองของเขาในเกมนี้ครับ
ดีใจด้วยน้ำ
อืม
น้ำทำเต็มที่แล้ว
ครับโอ้น้ำบอกมันไม่ไหวจริงๆตาคล้ำจังเลยน้ำนอนดึกป่ะ
<laughs> เอาอย่าไปเอ้ยอย่าไปยุ่งกับเขานะ
เป็นห่วงเออ
เขาถ่ายละคร
อืมก็เป็นห่วงเขา
เออ ไม่ใช่พี่จับนะ เออเอ้ยอืมอืม
เฮ้ย เฮ้ยไม่เอาดิไป
เออคุณโทนอ่ะคุณ
โอ้โหดูครับ
อ่ะมาดูกันหน่อยอือหือ
ก๊อฟสับขาหลอกอย่างคริสเตียโนโรนัลโดมาให้โป๊บโป๊บยกอย่างกับคาเรลโพโบสกี้ข้ามชิปบอลข้ามนี่ฮะข้ามตัว
เออ
ป๊อปจินนะเข้าไปโอ้ป๊อปน่าเห็น
เออ